สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง stastationery นะคะ วันนี้ก็มากับคลิปอะไรเอ่ย งง <laughs> เห็นชุดชมพูขนาดนี้แล้วก็ต้อง iPhone 15 สีชมพูค่ะ ไม่อยากจะบอกว่านี่คือเครื่องแรกนะคะ ที่เราก้าวมาสู่สาวก iPhone เพราะว่าตัวเราเองไม่เคยใช้ iPhone เลย แต่ว่าอาจจะเคยใช้แบบ MacBook iPad อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบไม่เคยซื้อโทรศัพท์ที่เป็น iPhone อันนี้คือ iPhone เครื่องแรกค่ะ มาเริ่มกันที่สีก็คือแบบชมพูที่ถูกต้องที่ถูกที่ควร เพราะว่าใครน่าจะเคยเห็นกินรีวิวไม่ว่าจะเป็น MacBook ที่มันเป็นสี rose gold ก็คือแบบออกชมพู รวมถึง iPad mini ก็เป็นสีชมพู แต่มันเป็นชมพูตุ่นๆ อันนี้ก็คือสีของ iPad mini หก นะคะ คือมันเป็นชมพูแบบม่วงๆตุ่นๆนะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าแบบ สิบห้า คือคือชมพูอะเธอ ชมพูแบบชมพู เป็นชมพูที่ฉันรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วแบบเวลากลางคืนเปิดแฟลชก็คือแบบก็ยังเห็นความชมพูอะแบบไม่ใช่ว่าแฟลชเป็นสีชมพูนะ หมายถึงว่าแบบคือสีมันออกมาแล้วแบบเห็นตัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบชมพูอะก็คือเครื่องสีสวยมากแบบ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ Dynamic Island นะคะ ซึ่งมันเคยอยู่ใน สิบสี่ มาก่อน กินอะไม่เคยใช้ iPhone ก็จริงแต่ว่าเคยเล่นของเพื่อนก็เห็นว่าแบบว่าตัว สิบสี่ Pro ที่มันมีแบบ Dynamic Island ก็คือแบบมันดูทำให้เก๋มากขึ้น อาจจะมีบางคนบอกว่าการใช้งานค่อนข้างยาก แต่ว่าในมุมเราอะเรามีความรู้สึกว่าโอเคกับการที่มี Dynamic Island เพิ่มเข้ามา แล้วก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงแบบไม่ว่าจะเป็น YouTube Music หรือว่าแบบการเปิดคลิป YouTube ดูอะมันก็จะมีแถบขึ้นมาให้ระหว่างที่เรากำลังแบบเปิดไปเล่นอย่างอื่น ก็รู้สึกว่าแบบเออ ก็เป็นแบบกิมมิคที่ดี เวลาใครโทรเข้ามาก็แบบเห็นก็รู้สึกว่าแบบเออ เรารู้สึกว่ามันเท่ดี ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของ ยู เอส บี ซี ก็คือสายชาร์จที่เสียบ คือนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เรายอมซื้อตอนเป็น สิบห้า หลังจากที่เราไม่เคยยอมซื้อ iPhone เลยแม้แต่เครื่องเดียว เพราะเรามีความรู้สึกว่าแบบทุกค่ายในตลาดไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าแม้แต่ iPad mini หรือว่า MacBook หรือว่า iPad Air อะทุกอย่างก็คือเป็นตัวของ ยู เอส บี Type C หมดแล้ว แต่ว่า iPhone ยังไม่ยอมเป็น เราก็เลยรู้สึกว่าเรารอให้ตัว iPhone เนี่ยเป็น Type C ก่อน ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นแล้วใช้สายอันเดียวเสียบได้ทุกอันแล้วนะจ๊ะ ก็คือเลิศมากค่ะ เป็นสิ่งที่รอมานาน ก็เลยทำให้ตัดสินใจย้ายมา ซึ่งเราก็ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของความเร็วของตัวเครื่อง คือกินนะไม่เคยโดดมาใช้ตัวชิปของแบบ เอ สิบหก ใช่ไหม อันนี้คือครั้งแรกที่ลองใช้ เราพูดตรงๆว่ามันก็จะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างช้ากว่าแบบรุ่นก่อนๆที่ผ่านมารวมถึงแบบอาจจะเป็นครั้งแรกของเราที่ปรับตัวมาใช้กับตัว iPhone ก็เลยรู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่ อืม แล้วก็เรื่องของแบต ถ้าเราเปิด ห้าจี ก็ใช้ทั้งวันก็ยังแบบไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น ต้องแบบสลับไปใช้ Wi-Fi บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเปิด ห้าจี ทั้งวันอย่างตัวเราเนี่ยเปิดเป็นตัว ห้าจี ตลอดก็แบตหมดไวอยู่ เออ เมื่อเทียบกับเครื่องก่อนๆที่เคยใช้มาก็คือแบตหมดไวอยู่ ต้องคอยแบบว่าดูแลแบตดีๆ อาจจะพกแบบ ยู เอส บี ตัวเสียบชาร์จไปด้วย ส่วนที่เหลือก็เรามีความรู้สึกว่าตัว สิบห้า ที่เขาให้มาเนี่ยก็ดีในระดับหนึ่ง แบบตัวกล้องเอยอะไรเอยก็เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปที่เป็นตัวกล้องให้ดูอีกด้านหลังต่อจากนี้นะคะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าแบบกล้องก็คือดี ดีสไตล์ iPhone เลย สีสันต่างๆ ก็คือแบบเลิศมากเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีแบบสุดๆ ขออนุญาตเปิดคู่กันไป ก็คือ ก็จะเห็นเป็นสีผิวเป็นสีผิวเลย แล้วก็เรื่องความแบบสว่างความละมุนอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเมื่อเทียบกับแบบรุ่น ก็มีคนเคยรีวิวว่าแบบตัวที่แบบละมุนสุดก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ เอส ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือไม่ได้ละมุนเท่าแบบ เอ็กซ์ เอส อะก็คือแบบเป็นสีของแบบสีผิวจริงๆ รายละเอียดหน้าสิวเสือเอยก็คือเก็บครบหมดนะคะ ส่วนตัวนี้ที่ถ่ายอยู่นี่ก็คือเป็นตัวของ MacBook เอ็ม วัน นะ คือตัว เอ็ม วัน ก็จะมีความแบบขาวฟุ้งมากกว่า หมุนกล้อง นี่นะคะ อันนี้ก็คือ เอ็ม วัน ที่เราถ่ายอยู่เห็นไหม คือสีตัว เอ็ม วัน มันจะมีความแบบเอิ่มขาวๆ คลีนๆมากกว่า แต่ว่าตัวของโทรศัพท์ก็จะมีความแบบให้สีที่มันเป็นสีที่จริงเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าถ้าในมุมเราเอาสายตาเราเทียบกับสามกล้องแล้วก็ที่มองเห็นจริงๆไหม เรามีความรู้สึกว่ามันแอบแบบติดเหลืองนิดนึง เออ คือแบบ คือตอนนี้ที่สายตาเรามองมันก็ยังไม่ได้เหลืองขนาดนั้น แต่ว่าในกล้องก็คือ คือเหลืองอยู่เด้อ แต่ว่าก็สวยนะคะ แบบสีออกมาดูดีเลย ค่ะ ส่วนเรื่องที่มันจะเป็น ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่ง คูณสอง เราลองเปลี่ยนกล้องไปสลับไปสลับมา ก็รู้สึกว่าแบบมันก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่อาจจะไม่ได้ smooth ขนาดนั้น แต่ก็ดีขึ้น คือเราอะเทใจมาทาง iPhone ตั้งแต่ตัวที่ ตอนที่แบบ สิบสี่ เริ่มมีการสั่นที่ดีขึ้นมา แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเวลาทำ vlog อะไรมันน่าจะง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้ามีตัว สิบห้า มาด้วย ก็หลังจากนี้ vlog ต่างๆ ก็น่าจะเป็นตัว สิบห้า ถ่ายแล้ว ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย